ไม่รักแม่หรอก
อุ้ยแม่ก็
ไม่มีใครเอาไงก็ต้องหาเมียก่อน
แม่ก็
โอเคครับสามสอง
ครับผมวันแม่ปีนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับพูดกันทุกปีครับผมมีแม่คนเดียวนะฮะรักรีบๆรักแม่ก่อนจะไม่มีแม่ให้รักนะครับผมซึ่งก็ ทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะครับอย่าเขินอายกับการแสดงความรักต่อแม่นะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนแม่สักทีครับมีแม่คนเดียวมาหลายปีแล้วครับ นะครับ ความน่ารักมันจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับถ้าเกิดเราหยอกล้อกันแบบนี้นะฮะเพราะมัน มีกันอยู่แค่ แม่เขาเรียกอะไรมีแม่แค่คนเดียวนะฮะแล้วก็ตั้งใจทำตั้งใจทดแทนบุญคุณให้ดีที่สุดครับ ดีกว่าไม่มีเวลาจะทำแล้วเราก็มาเรียกร้องว่าทำไมเราไม่ทำนะอะไรเงี้ย
วันแม่มีอะไรแบบความพิเศษอะไรจะแบบทำให้แม่ไหม
เหมือนเดิมทุกๆปีครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะมันพิเศษทุกวันครับผมกับกับการที่เรา ทำอะไรให้เขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็ แม่ก็มีแต่ยิ่งแก่ลงทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะเราก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้า เราคงจะทำได้ดีได้ดีที่สุดก็คือเลี้ยงดูแล้วก็ให้กำลังใจ อยู่ต่อไปกันเรื่อย
แม่มีอะไรจะแบบบอกลูกไหม
ๆสั้น
สั้น
ก็ก็รักลูกค่ะลูกเป็นคนดี คนดีตลอดมั้งเพราะมันแก่แล้ว
ๆโอเค
นะคะ
ครับ
เขาคงไม่เปลี่ยน
ขอ
ขออินเสิร์ตหน่อยค่ะแม่
ช่วยเอาของแก้มแม่ได้ไหม
ๆ
อ่ะคุณมั่งเด็ก
นานๆสิ
ค้างค้าง
ค้างสิ
ไว้นิดนึง
เออ เออขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ตามเลยเข้า
ขออีก ขออีกใบหนึ่งค่ะ
แม่ด้วยค่ะ โอ้โห อ่ะแม่ลูกคนนี้ค่ะปกติวันแม่เรามีกิจกรรมอะไรพิเศษกันไหมคะ
ก็ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ไปออกงานด้วยกันก็จะอยู่บ้านเฉยๆครับเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรครับซึ่งก็ อย่างที่บอกว่ามันไม่ควรจะพิเศษแค่วันแม่วันเดียวนะครับมันควรจะทำทุกวันครับซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วทุกวันครับ
คุณแม่พี่ตุ้ยมีแบบอะไรแบบเซอร์ไพรส์ไหมคะวันนี้
ก็ ปีนี้คงอดอะไปซื้อทองอะเพราะว่าทีมทีมละครติดมากเลยแน่นมากไม่มีเวลาให้แม่เลยแต่ก็โอเคนะโทร ทุกๆสามชั่วโมงอะค่ะโทรแจ้งตลอดว่าอยู่ไหนก็คงจะไม่ไปซื้อทองอะปีนี้อด
แสดงว่าปีก่อนๆได้ทองทุกปีเลยใช่ไหม
ค่ะเข้าใจได้ค่ะได้
ได้ท้องได้นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแอบซื้อให้
อ่า แต่อันนี้ก็ของเขาอันนี้ก็ของเขาเปลี่ยนให้ใหม่คือของเขาใหม่จริงๆค่ะเรื่องจริง
ค่ะ ปีนี้เล็งไว้ไหมพี่ตุ้ยเล็งไว้สักอะไรใหม่ดีไหม เส้นสองเส้นไหม
คงจะสร้างหนี้ให้แม่ซะหน่อยหนึ่ง
ไม่ไม่แต่แต่ปีนี้เขาให้บ้านใหม่นะให้บ้านใหม่
อ่า
อ่าบ้านหลังเก่ายังขายไม่ได้เลยอ่ะ
อืม คุณแม่ลูกคนนี้แบบประทับใจยังไงบ้างคะเป็น
ทุกอย่างนะคะลูกเพราะเขาไม่ได้สร้างภาพอ่ะถ้าสร้างภาพป่านนี้คงเปิดเผยแล้วอ่ะทุกอย่างแม่จะเอาอะไรนอกจากดาวกระเดือนน่ะที่จะให้ไม่ได้ไม่ได้อย่างใจก็งอนจบ แค่นี้ค่ะ
เออพี่ตุ้ยฝากถึงคนดูหน่อยว่าแม่
ครับผมก็สำหรับลูกทุกๆคนนะฮะที่มีแม่นะครับก็ ควรจะดูแลให้ดีที่สุดครับเพราะมีแม่แค่คนเดียวนะฮะก็ ถ้ายังไม่ได้เริ่มก็เริ่มต้นจากวันแม่ปีนี้แล้วกันนะ
ส่วนตัวแสดงความรักกันบ่อยไหมคะแม่
ประจำครับเราก็จะมีเคยทำยังไงตอนเล็กๆโตๆมาก็ยังทำอยู่เช่นจับหน้าอกแม่นะฮะ ทำอะไรที่ ให้รู้สึกว่ายังสนิทสนมกันเหมือนเดิมนะเพราะว่าแม่ก็ขี้งอน
ลูกหลายๆคนตอนนี้แม้กระทั่งมีกอดแม่อย่างเงี้ยก็ยังแบบเขินอายไม่กล้าพี่ตุ้ยแบบ
ใช่
เลยกับอย่างนี้เราจะทำยังไงดี
ผมว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขากล้าทำอะไรตั้งเยอะแยะนะผมว่าเนี่ยน่าน่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ควรจะกล้าทำโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะช่วยอ่านขอภาพหนึ่งหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
ข้างในไหมเพราะว่าเดี๋ยว
คุณไปเอาของแล้วกัน แม่
เออแล้วไปไหนอะตอนนี้
เราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปข้างบน
พี่เอาแม่ขึ้นไปข้างบน
ชั้นสาม ใช่เดินไม่ถึง
ไปด้วย
โตเที่ยงเนี่ย
เขาเขาเขา เขาแบบ